ตำรวจของอินโดนีเซียนะคะพาตัวแป้งนาโนดหรือนายชวลิตทองด้วง ผู้ต้องหาคดีอาชญากรรมคนสำคัญ เดินทางกลับถึงประเทศไทย โดยมาถึงที่สนามบินนครศรีธรรมราชค่ะตำรวจตมของไทยและตำรวจนครศรีธรรมราช รอรับมอบตัวแป้งนาโนดจากตำรวจอินโดนีเซีย ก่อนพาไปทำบันทึกการจับกุมฐานความผิดข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ในขณะนั้นแป้งนาโนดอยู่ในเครื่องแต่งกายผู้ต้องหาของประเทศอินโดนีเซีย พร้อมเครื่องพันธนาการทั้งมือและเท้าก่อนที่จะถูกคุมตัวไปคุมขังที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้พานายแป้งขึ้นเครื่องบินกลับมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กรุงเทพมหานคร โดยจะควบคุมตัวนายแป้งที่เรือนจำกลางบางขวาง ด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวยืนยันว่าเหตุการณ์การหลบหนีออกจากสถานที่ควบคุมตัวจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก ซึ่งก็ต้องมีการสอบสวน และต้องได้ข้อมูลจากแป้งนาโนดด้วย ที่ผ่านมามีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้อง และได้มีการดำเนินคดีไปบ้างแล้ว ซึ่งต้องไปสอบสวนดูว่าใครทำหน้าที่บกพร่อง หรือมีส่วนอยู่เบื้องหลัง รวมถึงบุคคลที่ต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับกระบวนการยาเสพติด
อาจจะดำเนินคดีไปบ้างแล้ว หรือมีการลงโทษมาแล้วก็จะดูว่ามีใครบกพร่อง มีใครอยู่เบื้องหลังไหม เพราะมันเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ รวมถึงอาจจะมี สิ่งที่เขามาพูดทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย เกิดความขาดความเชื่อมั่นว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดกับเขาอีกอะไรเงี้ย เราก็จะต้อง ดูว่าตำรวจจะขยายแค่ไหน หรือจะต้องเป็นคดีพิเศษไหม